ใส่ ปกครองวังสามหมอแดน จากวังสามหมอ อีหลากินแซ่บ
จากองค์
เติมศิลป์ จากทีมงาน สสอ สาธารณสุขอำเภอวังสามหมอ และเทศบาลตำบลวังสามหมอ ห้าทีมสุดท้ายครับ นะครับ ท่านยังมีสิทธิ์รับขวัญใจมหาชน 20,000 บาท เรายังไม่ประกาศครับ ทีมสามหมอจำนวนเงิน 20,000 บาท ยังอยู่ในกระเป๋าท่าน อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ อย่าเพิ่งรีบกลับ เพื่อไม่การ
ขึ้นมาบนเวทีดีไหมคะ
เอาด้านล่างเลยครับ เอาด้านล่าง
อ๋อ ด้านล่างนะคะ
อีหลากินแซ่บ สาธารณสุขตำบลศิลป์ และเทศบาลตำบลวังครับ มอบบ่ได้ดอกไง มอบบ่ได้ สิทธิ์ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน 20,000 บาทนะครับ อย่าเพิ่งหนีนะครับ หาหมอ
ท่านผู้ใหญ่สงกรานต์
หญิงเนาครับ หญิงเนาครับ สงกรานต์ บุญจันทร์ครับ ปกครองวังสามหมอครับ เชิญครับ